วันนี้วันที่สองนี่เต็มระบบนะเพื่อนนะ มาได้เลยครับมาได้หยิบตะกร้าได้เลยครับผมอันนี้คือเจ็ดสิบ อ่าอยู่ถึงวันจันทร์ วันจันทร์นะครับวันจันทร์น่าจะเก็บตกวันที่เจ็ดนะครับผมก็ สาม หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่สี่หกครับก็สนใจโทรมา อาจะรับไปขายต่อมาเลือกเอาเลยครับผม อันนี้คือเจ็ดเก้าครับผม เจ็ดเก้าเนี่ยทั้งหมดตรงนี้
ไม่พอบอกพ่อค้าแม่ค้า
ตอนนี้เขาสุขหามครับผม กองใหญ่นั่นก็ใช่ จะพามาดู กดได้เดี๋ยวก็สุก
ทีเลย ออกแรงหน่อยกรอบนอกนุ่มในน่ะ
<laughs> เออมาได้เลย
เลือกดูได้เลยนะครับผม
เจ็ดเก้ากองใหญ่เลย
สนใจลูกไหนหยิบตะกร้าได้เลยครับตะกร้าอยู่ทางด้านกลาง
วันนี้ก็ใช่นะครับผมนะ วันละสิบกว่าตันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาอีกหกล้อกับรถกระบะครับ เนาะเนื้อเหลืองดีจังเลยคุณ สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาวันที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูทุเรียนเอสทุเรียนนะครับอยู่ที่บิ๊กซีอ่างทองครับผมก็ ก็ไปชมเนื้อกันนะครับราคาถูกเจ็ดเก้าครับผมมา ห้าวันเท่านั้นนะครับมาได้เลยนะครับพื้นที่ใกล้เคียงอ่างทองมาได้เลยครับมีแค่ห้าวันเท่านั้นนะครับผมก็ ไปรับชมพร้อมๆกันกับลุงน้อยนะครับไปนะครับวันนี้คนเยอะนะครับเป็นวันที่สองนั่นเพื่อนนะ อันนี้คือวันที่สองนะครับผมเมื่อวานก็ ขายดีครับผมตั้งแต่เช้าสองโมงเช้าเลยถึงนู้นสามทุ่มเลยนะครับเมื่อวานนะ วันนี้วันที่สองนี่เต็มระบบนะเพื่อนนะ มาได้เลยครับมาได้หยิบตะกร้าได้เลยครับผมอันนี้คือเจ็ดสิบเก้าบาทครับผม กองนี้ประมาณสิบตันนั่นเพื่อนนะ ฝั่งนู้นก็ใช่นั่นเพื่อนนะ ฝั่งนี้ก็จะมี เบอร์กล่องเบอร์สวยนะเปลือกบางเก้าสิบเก้าบาทเพื่อนนะ แล้วก็แปดสิบเก้าบาทฝั่งนู้นเพื่อน มาได้เลยอยู่ที่อ่างทองครับผมรับประกันเนื้อ นี่ครับ หยิบตะกร้ามาเลือกได้เลยนะครับ มีสวยๆเลยนะครับลูกก็กำลังดีนะเพื่อนนะ นี่ครับนี่ มาได้เลยเคาะให้ได้นะครับผม แบบนี้เลย สวยๆเลยครับมาได้เลยเนี่ยทุเรียนเพาะ เดี๋ยวเย็นนี้มาเพิ่มอีก สิบกว่าตันนะครับผมนะ อ่าหกล้อคันแล้วก็กระบะอีกนะครับผมก็ประมาณสิบกว่าตันสิบแปดตันถึงยี่สิบตันแล้วครับผมวันวันหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ห้าวันนะครับวันนี้เป็นวันที่สอง อ่าอยู่ถึงวันจันทร์ วันจันทร์นะครับวันจันทร์น่าจะเก็บตกวันที่เจ็ดนะครับผมก็ มาได้เลยครับชาวอ่างทองแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ นี่ครับผมรับประกันเนื้อนะครับ อ่าขาวเนื้อขาวเนื้อซีดไม่หวานไม่มันขมเละ อ่ายินดีเปลี่ยนให้นะครับผมรับประกันเคลมทุกกรณีนะครับผมนะก็มีราคานุ่นสามสิบบาทครับผมตรงนั้นก็จะมีตำหนินะครับ ตรงนั้นไม่รับประกันเนื้อนะครับผมนะซื้อขาดตรงนั้นคือ ซื้อขาดตรงนี้คือรับประกันทั้งหมดครับผม เยอะนะเพื่อนนี่ อันนี้ครับผมเอสทุเรียนปลีกและส่งนะครับผมนะ เบอร์โทรนะครับสนใจโทรมาศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ หกครับก็สนใจโทรมา อาจจะรับไปขายต่อ ก็มีราคาให้พิเศษนะครับผมนะ ก็รับรองว่ามีกำไรแน่นอนครับมาได้เลยนะครับ อยู่ที่อ่างทอง อ่าเอานิ่มนะ นี่นะครับ กรอบนอกนุ่มใน อืม
แอบเปิด
<laughs> ถ้าเปิดใช่ไหมถ้าไม่เอายุ่งเลยนะ <laughs> ถ้าเปิดแล้วไม่เอามันก็คนอื่นก็จะไม่เอาต่อนะเพื่อนนะก็คือข้อเสียมันตรงนี้แหละนี่อย่างเงี้ยถ้าไม่ถูกใจก็คนอื่นก็จะไม่ไม่อยากเอา จ้ะมีกรีดให้นะครับรับกรีดให้นะ อ่ะ ถ้าเปิดทุกลูกไม่ไหวนะ
เอานิ่มอีกลูก
นี่สวยๆเลยครับผม อืมได้ตุ๊บๆเนี่ย ได้เลยมั่นใจ
สีแดงๆอ่ะ
ปกติไม่มั่นใจผมไม่เปิด
<laughs> ไม่มั่นใจไม่เปิดเลย ต้องมั่นใจถึงเปิดได้ใช่ไหมชัวร์เลยเป๊ะ นี่ครับบรรยากาศครับผมอันนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับผมนะ ตั้งแต่ สองโมงเช้านะครับแล้วก็ไปถึงนู่นประมาณสามทุ่มครับผมทุกวันนะครับผม มีห้าวันนะครับอยู่ตรงนี้ห้าวันนะครับโปรโมชั่นเจ็ดเก้า แปดเก้าเก้าเก้าครับมีสามราคานะเพื่อนนะก็มาเลือกเอาเลยครับผม อันนี้คือเจ็ดเก้าครับผม เจ็ดเก้าเนี่ยทั้งหมดตรงนี้ครับผม แน่นๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาเติมเพิ่มอีกนะเพื่อนนะ เย็นๆจะมาอีก หกล้อคันแล้วก็รถกระบะอีกคันสองคันครับผม ก็วันหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าตันสิบแปดถึงยี่สิบตันครับผม เป็นทุเรียนมาจากชุมพรแล้วก็ ชุมพรแหลมสิงห์ถ้ำสิงห์นะแหลมสิงห์ครับของถ้ำสิงห์แล้วก็ ประจวบคีรีขันธ์ ของป่าละอูนะเพื่อนนะ หวานมันครับลูกแก่เนื้อเหลืองทุกลูกครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ
สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน
ไอ้หนุ่มไอ้เนี่ยเขาปอกเนื้อเนื้อมันเป็นยังไงเนี่ยดูสิ
มีขายในร้านเอสทุเรียนนะครับ
ฮะ มันห่ามมันสุกไป
มันหาม แข็งอยู่
แข็ง
ลูกค้าที่มาใหม่ฟ้าตะกร้าไปด้วยนะครับ
<laughs> หามใกล้สุก ตามมาเลือกเลยแล้วก็ไม่สุกครับพรุ่งนี้ก็สุกแล้ว ถ้ากินเลยก็มีอยู่ครับก็ก็หน่อย อืม
คว้าตะกร้าไปติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ ถูกใจลูกไหนหยิบลูกนั้น ไม่พอบอกพ่อค้าแม่ค้า
<laughs> นี่ครับบรรยากาศ ที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ไม่ต้องบัตรจับบัตรคิวนะครับเพื่อนนะมาเลือกได้เลย เข้ามาก็หยิบตะกร้าเลือกได้เลยครับมีอยู่สามราคาเก้าเก้า แปดเก้า เก้าเจ็ดเก้าครับผมก็ เก้าเยอะหน่อยปริมาณเยอะครับผม ก็มา เลยครับ เดี๋ยวทาง เคาน์เตอร์ก็จะกรีดให้นั้นเพื่อนนะกรีด นี่ครับบรรยากาศ อันนี้วันที่สองนะเพื่อนนะ สองสามสี่ห้าหก นี่สามวันเพื่อน พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ วันจันทร์อีกวันหนึ่งนะเพื่อนนะ นี่ครับมาได้เลยนะครับ บรรยากาศครับผม นี่คือวันที่สองนะครับ อยู่นี่อยู่นี่ห้าวันสวัสดีครับ เจ็ดสิบเก้าครับตอนนี้เขาสุขหามครับผม กองใหญ่นั่นก็ใช่ อันนี้คือมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะสองโมง เปิดทุกวันนะครับสองโมงถึงประมาณสามทุ่มนะ ก็มีห้าวันครับเพื่อน ทุกคนครับผมมีอยู่ห้าวันนะมาจัดโปรโมชั่นห้าวันครับ ก็มาได้เลยครับก็ มีอยู่สามราคาเพื่อนเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าครับผมทางนู้นก็ จะเป็นเปลือกบางนะครับเปลือกบางกล่องเบอร์สวยนะครับ นี่ครับ มาได้เลยครับเอสทุเรียนนะครับผม อ่ะ อ่าได้ครับคุณเคเลยขอให้ นี่ พามาดู
เออนี่เปลือกบาง
ไปเอาไปชั่งเลย
ให้สามลูกเลย
กดลงแล้ว
<laughs> กดได้เดี๋ยวก็สุก
ทุกทีเลย
เอาไปสวยหน่อย
ออกแรงหน่อยกรอบนอกนุ่มในน่ะ
เอากรอบนอกนุ่มในแล้ว
<laughs> เออกลัวจนเช้า มันสุกแล้ว
เราไม่ตะกร้า
นี่ กรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวก็สุกครับเย็นนี้ก็สุก
อันนี้เก้าเก้าเลยจ้ะ
ดีกว่าเละ
เอาลูกไหน
แต่เละเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้ครับรับประกันนะครับเนื้อเละเนี่ยไม่ขาวหวานไม่หวานไม่มันรับประกัน
ลูกนี้ไม่เอา จริงเปล่าไม่เอาจริงเปล่า
วันละลูกก็อยู่หลายวัน
มาวันละลูกนะ
เนื้อสวยกว่า
นะนู่นนะวันที่
ไม่เอาผมขายแล้วนะ
นะดูดิ
<laughs>
เอาไปสองลูกเลยไม่กี่บาทหรอก
เอาไป
อืมไปสองลูกเลย
มันบางอันนี้เปลือกหนา
ดีดี
เรื่องคมมีดผมเปิดแล้วอะ
<laughs>
ผมอุตส่าห์แอบเปิดให้ไม่เอา
เนี่ยครับบรรยากาศมาได้เลยนะอยู่ที่บิ๊กซีอ่างทองครับผม อยู่นี่ห้าวันนะเพื่อนนะ นี่จ้ะเอสทุเรียนนะครับผม นะสดใหม่ทุกวัน
เข้ามาได้เลยครับทุเรียนเริ่มต้นที่โลเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผม
เจ็ดสิบเก้าบาทครับผม
สนใจลูกไหนถามพนักงานได้เลยนะครับ
เจ็ดเก้าครับ
หยิบตะกร้าได้เลยนะครับ
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศครับผมวันที่สองนะเพื่อนนะ อยู่ตรงนี้ห้าวันนะครับ มาได้เลยนะรับเกมนะครับผม เนื้อขาว ไม่หวานไม่มัน เนื้อเละ รับเกมนะครับผมนะรับประกันคุณภาพ มาได้เลยครับดีเจ็ดเก้ากองใหญ่เลยครับ เอสทุเรียนมาได้เลยนะปีกระส่งครับ ศูนย์หกสามหนึ่งห้าหนึ่งหกสี่สี่หกครับผม นี่ครับ นี่กองนี้เจ็ดเก้ายังยังห่ามยังดิบอยู่นะ ฝั่งนี้จะสุกแล้วครับผมจะคอให้เรียบร้อยแล้ว คัดให้ตรงนี้ได้เลยนะมาได้เลย
เลือกดูได้เลยนะครับผม
เจ็ดเก้ากองใหญ่เลย
สนใจลูกไหนหยิบตะกร้าได้เลยครับตะกร้าอยู่ทางด้านกลางร้านนะครับกลางเต็นท์นี้นะครับ
ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับผมนะ เจ็ดเก้า ฝั่งนี้เก้าเก้าครับแล้วก็
เริ่มต้นที่โลเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
มีแปดเก้า เปลือกบาง
เสียผมอ่อนขาวรับเคลมทุกกรณีนะครับนำทุเรียนมาเปลี่ยนด้วยนะครับ
นี่ นี่
ถ้าในกองคือดิบครับผม อ่าในตะกร้าพอได้ครับ ลองดูก่อน
เข่งอย่างนี้ล่ะ
ในเข่งครับ
เนี่ยครับบรรยากาศ ก็คนมาเรื่อยๆนะครับ เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าถึงประมาณสามทุ่มครับ สามทุ่ม เออจนกว่าคนจะหมดนั่นแหละครับ ทุเรียนนี้เพิ่ม วันละสิบกว่าตันนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาอีกหกล้อกับรถกระบะครับ ประมาณสิบแปดตันถึงยี่สิบตันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สต็อกไว้แน่นๆเลยครับ เดี๋ยวมาเพิ่มเติมนะ มี ทุเรียนตัวนี้คือทุเรียนหมอนทองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพันหมอนทองนะครับ ไม่มีพันธุ์อื่นนะ เนื้อเหลืองแก่หวานมันทุกลูกครับ เป็นของ อ่า ของใต้นะครับ ชุมพร อ่า ถ้ำสิงห์นะครับ แล้วก็จะเป็นของประจวบ แล้วก็ของป่าละอูครับ นี่ครับ ตอนนี้หวานมันครับผม รับประกันนะครับผม หวานมันทุกลูกเลย มาได้เลยนะครับ อยู่ถึงวันจันทร์นะครับผมนะ วันจันทร์เก็บตก มาได้เลยครับผม
แข็ง
นี่จ้ะ
หยิบตะกร้าได้เลยนะครับลูกค้า
ดีไหมเนี่ยลูกเนี้ยกินได้เลยอ่ะเราอยากอาจจะกินได้เลย ลองกิโลในประมาณ
สวยๆเลยครับผม
สามร้อยกว่า แล้วไปซื้ออย่างเดียวแกะแล้วมันก็ไม่ดี นะ
เจ็ดเก้าไม่ต้องอะไร เจ็ดเก้าก็กรีดให้ เนื้อดีครับผม
เนื้อดีจริงไหม
หวานมัน ดีจริงมันเป็นหวานมัน
มันหวานมันมันก็ไม่ไปเสียดายตังค์แหละแต่นี่มาดูหุ่นมันเป็นไอ้เค
แต่มันคุ้มเจ็ดเก้า
ฮะ หุ่นมันเป็นไอ้เค
อร่อยไหม เมื่อกี้เขาซื้อไปแล้วก็ไปนั่งชิมเอากลับมาเอาอีกอ่ะ
เลขเข้ามาเลยนะครับผมทุเรียนหมอนทองเริ่มต้นที่โลเจ็ดสิบเก้าบาท
นู่นไอ้เค
สวยครับ
นะครับผม
อ๋อนู่นไอ้เคโลสามสิบเด็ดตา
นู่นในเคสามสิบ
เอาไหม ไม่เอา ยิ่งจะหนีไอ้เคอยู่
อันนี้ตามเกรดเนี่ยก็ ลองแกะ
นู่นลูกลิงตะกร้าเลยลูกเก่งๆเนี่ย ตาดูไหมอย่างเงี้ย
สวยๆสวยๆนะครับ มาได้เลย อร่อยรับประกัน เนื้อแก่หวานเหลืองครับ มันมัน
ดีไหมนู้นอ่ะ หามกินพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ไหม อย่างนั้นกินวันนี้ได้ไหม อันนี้เรากลัวเปลือกหนาว่ะ อ่าจะลองไหมล่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาท ลานจอดรถหน้าบิ๊กซีอ่างทองเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันจันทร์นะครับ หมอนทองแท้คัดเกรดเนื้อแน่นหวานมันฟินทุกคำนะครับ เสียของอ่อนขาวและเค็มทุกกรณีนำทุเรียนมาเปลี่ยนด้วยนะครับ
<laughs> ดูดอยู่เลย
พอบอกยายแก่มันบอกเอานะ
ขอเอาสุกเลยนะ
เอาสุกลูกมันแต่ลูกย่อง
โอ้ยนั่นของพี่นะตะกร้า
เอาออกไปแล้วสิหนูเอาเอาตะกร้าสีน้ำเงินออกไป
อืมสุดยอดเลยนะ เนื้อแก่
แข็งเป๊ก
จริงป่ะ
จริง
เออไว้ไม่สุกว่ะเหลืองขนาดนั้น
เดี๋ยวก็สุก
แล้วเมื่อกี้บอก
เนาะเนื้อเหลืองดีจังเลยคุณ นะ นี่กินค่อยๆเดี๋ยวก็สุก
ลูกค้าท่านไหนได้ทุเรียนแล้วหยิบตะกร้าใส่ได้เลยนะครับตะกร้าจะวางอยู่ตามเสานะครับ
ขอบคุณครับ มาถึงวันจันทร์นะครับมีถึงวันจันทร์นะ ฝากแนะนำด้วยครับผมบอกต่อด้วยนะครับ บอกต่อกันไปนะครับอยู่ที่บิ๊กซีอ่างทองถึงวันจันทร์นะครับผมประมาณวันที่เจ็ดครับ อยู่นี่ห้าวันหกวันนั่นแหละ วันที่สองวันฟรีวันหนึ่งครับวันที่สองวันแรกนะ ก็นับแต่วันที่สามสี่ห้าหกเจ็ด วันจะวันจันทร์นะครับเจ็ดวันก็เมื่อวานฟรีวันหนึ่ง เมื่อวานลงของก็คนก็ซื้อเรื่อยๆนะครับลงไม่เสร็จเลยคนก็ซื้อตลอดเลย นี่ครับ
แพงกว่าต้องดีกว่าเออ
สวยกว่านะครับ
นี่อันนี้ปูดีว่ะไอ้กีตาร์
นี่ อันนี้เก้าเก้า
เชิญเข้ามาด้านในก่อนได้เลยนะครับผม
เราก็จะใส่แม่ค้าเนี่ยพ่อค้ามันเป็นเราไม่เป็น
นี่หัวเคาะ
เราซื้อในตลาดแล้วเราจะให้แม่ค้ามันเลือก
ผมไม่ดีไม่ขายหรอกจ้า
มันก็จะสวย
มันพอมีพอจะได้มีไหม
อันนี้แปดเก้า
เพาะจนเพาะจนหนามหนาม
แปดเก้าคืออันนี้ดิบจะ สองวันไง
อืม
กำลังหาให้
สุกเนี้ยออกสุกเดียว
รับประกันเนื้อนะครับ เสียครบออนข่าวรับเคมครับนำทุเรียนมาเปลี่ยนด้วยนะครับ เก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะครับ
ยังไม่สุกเนาะอากาศมันไม่ได้ อืมมาได้เลยนะครับ นี่ก็เริ่มเขาเที่ยงแล้วนะเที่ยงนะครับผมก็คนก็หนาแน่นนะครับผมคนเยอะอยู่นะครับมาได้เลยนะ วันนี้คือวันที่สองแล้วครับผม ทุเรียนก็มีให้เลือกนะครับผม พอสุกหามีครับผม รับประกันเนื้อนะครับ เนื้องอมเนื้อขาวไม่หวานไม่มันรับเค็มนะครับผมทุกกรณีนะ เข้ามาได้เลยครับผมอยู่ที่บิ๊กซีอ่างทองนะครับลานจอดรถหน้าบิ๊กซีอยู่นี่ห้าวันนะครับเริ่มแต่
ป๋าอยากได้โกงๆป๋ามาหาผม
วันที่สามถึงวันที่เจ็ดนะครับผมถึงวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็
ทุเรียนหมอนทองเริ่มต้นที่โลละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
วันสุดท้ายครับผม นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศครับ
เข้ามาดูก่อนได้นะครับทุเรียนหมอนทอง
ก็
โลละเจ็ดสิบเก้าบาท
ครับท่านผู้ชม จิตใจต้องมาเอาอีกรอบนึง ดูคิวดูคิว นี่นะครับมาได้เลยนะเข้าคิว เจาะ แบบนี้ จ้ะ <laughs> นี่ครับคือบรรยากาศครับตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก็เชิญชวนเลยนะครับมาได้เลยนะอยู่ที่ อ่าบิ๊กซีอ่างทองครับวันนี้วันที่สองแล้วครับผมก็ถึงวันจันทร์นะครับวันที่เจ็ดนะ ก็เริ่มตั้งแต่สองโมงเช้าถึงประมาณสามทุ่มครับผม แบบนี้นะครับเอสทุเรียน ส่งและปลีกนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับผม ก็สนใจก็โทรมาได้เลยครับมีทั้งปลีกและส่งก็ทุเรียนเป็นหมอนทองล้วนๆเลยนะครับ หวานมันแก่ทุกลูกรับประกันเนื้อนะ ขาวเนื้อเหลืองขม รับประกันเค็มทุกกรณีนะครับนี่ครับผู้ติดตาม เยอะๆแบบนี้เลยครับผมชาวอ่างทองมาได้เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ข้างข้างเคียงนะใกล้เคียงนะมาได้เลยครับผม ก็อยู่นี่ห้าวันครับผม ก็โอเคก็เดี๋ยวลุงน้อยก็ จะเอาทุเรียนไปขายด้วยนี่ครับผม ไป บรรยากาศแบบนี้เลยครับก็สุกแทบไม่ทันนะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวพี่เอาไป สองร้อยโล เอาเลยจัดให้พี่เลย เดี๋ยวเขาจะกินหัวผมแล้ว <coughs> เพิ่งมาใช่ไหม
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
เพิ่งมาอ่างทองนะครับนะ
ครับครับ
โอเคครับผมนี่ครับบรรยากาศ มาได้เลยนะครับชาวอ่างทอง สองโมงเช้าถึงสามทุ่มครับผมก็มากันเรื่อยๆนะครับแบบนี้เลยครับ อันนี้ครับเคาน์เตอร์ไม่ว่างเลยนะเพื่อนนะ ขายดีมากๆเลยมาได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าของจะหมดนะครับ มีเติมให้นะครับผมเย็นนี้มาอีกประมาณสิบกว่าตันครับผม สิบแปดถึงยี่สิบตัน อยู่ห้าวันครับ มาถึงถึงวันจันทร์ครับอยู่ถึงวันจันทร์นะครับผมนะ นี่ครับผม โอเคแบบนี้เลยครับ เชิญชวนนะครับก็บรรยากาศแบบนี้ครับ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าครับผมนี่เจ็ดเก้าข้อสุกหามนะครับผม อ่ะมาได้เลยครับผมเนื้อดีรับประกันครับผมเนื้อเหลืองแก่เหลืองหวานมันทุกลูกรับประกัน มีเจอขาวเจอ อ่าเละขม อ่าไม่หวานไม่มัน เค็มได้ครับรับประกันครับผมยินดี โอเคครับผมก็นี่ครับผมประกันแบบนี้เลยนะครับผม นี่ ยอด มาเลือกเลยนะครับผมนี่ขายดีครับ